ความสามารถของน้องปีใหม่ลูกสาวแอฟทักษอรค่ะ เป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะในทางด้านของสาวแอฟเธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของป้าชลีเจ้าของนิตยสารพลอยแก้มเพชรเป็นผลงานชิ้นแรกของเธอนั่นเองล่ะค่ะ ต่อมาได้ทำความรู้จักในบทบาทของลุงสาวโฆษณามิทีนและมีงานเข้ามาเรื่อยๆอย่างไม่ขาดสายจึงมีคนเห็นแววในการแสดงและแม่แอฟเองถึงกับได้มีละครมาหลากหลายเรื่องมากที่จะให้คนได้ดูไม่เพียงพอเท่านั้นยังมีความมีภาพยนตร์อีกด้วยในช่วงนั้นแม่แอฟก็มีผลงานอยู่ทางด้านของช่องสามและอยู่ในความดูแลของบริษัทแม็กเกอร์กรุ๊ปนอกจากแล้วเธอยังได้มีผลงานพรีเซนเตอร์อีกหลายตัวด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่ามีผลงานอย่างมากมายเลยทีเดียวและความสามารถของเธอคนนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ